สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่องอุปสรรคของการเจริญภาวนา เครื่องกังวลในการบำเพ็ญภาวนามีสิบอย่าง คือกังวลด้วยอาสวะ ตระกูล ลาภ กังวลเพราะถูกหมู่คณะ การทำงาน การเดินทาง ญาติพี่น้อง กังวลด้วยเรื่องความเจ็บป่วยไข้ การศึกษาเล่าเรียน และอิทธิฤทธิ์ การเดินทางในสังสารวัฏถือว่าเป็นการเดินทางที่ยาวไกลที่สุด เพราะยากที่ใครๆจะหาเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดได้ ไม่รู้ว่าถึงกลางทางแล้ว หรือใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วหรือยัง ไม่มีใครทราบ ท่านใช้คำว่า เวียนวน เพราะไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดกันตรงไหน ต้องเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด เวียนวนกันอยู่อย่างนี้ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ที่เป็นอย่างนี้ เพราะชีวิตยังไม่พบที่พึ่ง ที่ยึดที่เกาะอย่างแท้จริง ไม่มีหลักของชีวิต จึงต้องหลงวนอยู่ในห้วงทะเลทุกข์ มองหาฝั่งแห่งสุขไม่เจอ แต่ถ้าใครเข้าถึงพระธรรม มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ชีวิตจะพบกับความสุขปลอดภัย และไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ แต่จะมุ่งตรงไปสู่เป้าปลายทางของชีวิต คือนิพพาน ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้สมาธิไม่ก้าวหน้า ไว้ว่า เครื่องกังวลในการบำเพ็ญภาวนามีสิบอย่างคือ กังวลด้วยอาสวะ ตระกูล ลาภ กังวลเพราะหมู่คณะ การทำงาน การเดินทาง ญาติพี่น้อง กังวลด้วยเครื่องความเจ็บป่วยไข้ การศึกษาเล่าเรียน และอิทธิฤทธิ์ การเจริญ สมาธิภาวนา เพื่อให้เกิดมรรคผลนิพพานนั้น จะต้องปลดจากภารกิจเครื่องกังวลใจทุกอย่าง ทั้งเรื่องที่อยู่นอกตัว และที่เกี่ยวเนื่องกับตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภารกิจการงาน การศึกษาเล่าเรียน การทำมาหากินอะไรต่างๆ เรื่องครอบครัว ญาติพี่น้อง คน สัตว์ สิ่งของ เราต้องรู้จักปล่อยวาง เรื่องราวเหล่านั้น และไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ จนเกินไป มัวแต่สนทนาปราศัย จนไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง จะมีภารกิจการงานอันใด ก็ต้องรู้จักปลดปล่อยวางไว้ชั่วคราวเสียก่อน หลังจากเลิกนั่งจึงค่อยไปคิดทำต่อ และต้องรู้จักรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง เพราะสรีระยนต์นี้เป็นสมบัติล้ำค่า และเป็นอุปกรณ์อย่างสำคัญ ในการสร้างบารมี ประพฤติธรรมให้เข้าถึงธรรม เมื่อรู้จักปลดปล่อยจากเรื่องราว ภายนอกต่างๆเหล่านี้ได้แล้ว ใจจึงจะเป็นอุเบกขา คือเป็นกลางๆ ไม่ยินดียินร้ายในสิ่งเหล่านั้น แล้วจะได้น้อมกลับ เข้ามาตั้งตรง ในตำแหน่งที่ตั้งของใจ ซึ่งเป็นหนทาง ที่จะนำเราไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้น ไร้เครื่องพันธนาการร้อยรัดทั้งมวล เป็นอิสระที่มีความสุขด้วยตัวเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ทรงเป็นต้นแบบของชาวโลก ที่พวกเราพุทธบริษัท ควรดำเนินรอยตาม พระพุทธองค์ทรงมองเห็นสมบัติภายนอกที่ได้ครอบครอง ว่าเป็นเครื่องพันธนาการของชีวิต ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นกังวล จึงตัดสินพระทัยอย่างเด็ดเดี่ยว ไม่อาลัยอาวรณ์ในทรัพย์สมบัติ หรือสิ่งนอกตัวทั้งหมด พระองค์ตัดสินใจจากสิ่งเหล่านั้น ตัดสินใจเหมือนตายจาก เพราะสิ่งเหล่านี้ มีแล้วกลับทำให้ใจไม่เป็นอิสระ เหมือนเครื่องผูกหย่อนหย่อน แต่ไม่ว่าแก้ก็ไม่ยอมหลุด เมื่อคิดได้อย่างนั้น ก็ทรงสละมหาสมบัติออกประพฤติธรรม มุ่งแสวงหาความจริงของชีวิต เมื่อได้ตรัสรู้ สัพพัญญูนุตญาณแล้ว ทรงทราบว่าการที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะพ้นจากความทุกข์นั้น จะต้องมีความกังวลใจใดๆ จะต้องไม่มีความกังวลใจใดๆทั้งสิ้น ความวิตกกังวล ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อใจยังไม่ปลอดจากความกังวลภายนอก ก็กลับเข้าไปหาแสวงหาความสงบภายในได้ยาก เพราะฉะนั้นก่อนอื่น ต้องสละเรื่องราวภายนอกก่อน ให้ใจว่างเปล่าจากสิ่ง ถึงจะนั่งหลับตาได้อย่างมีความสุข เหมือนในสมัยพุทธกาล มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่า พาหุทิพาหุทิติพราหมณ์ เที่ยวตามหาโคที่หายไปในป่า ตามหาอยู่เป็นเวลาแรมเดือนก็ยังไม่เจอ พราหมณ์จึงมีความโศกเศร้าเสียใจมาก เพราะโคตัวนี้เป็นโคที่ฉลาดใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว กว่าตัวอื่นๆ พราหมณ์เที่ยวตามหา จนกระทั่งมาพบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งนั่งประทับอยู่ใต้ร่มไม้ พอได้เห็นพระฉัพพรรณรังสี ที่เปล่งออกจากพระวรกาย จึงเกิดความเลื่อมใส เห็นแล้วรู้สึกมีความชื่นอกชื่นใจ เข้าไปเฝ้า โดยหวังว่าพระองค์จะช่วยปลดเปลื้องทุกข์ของตนได้ พราหมณ์ได้เล่าปัญหา ให้พระพุทธองค์ฟังว่า มีความกังวลใจหลายอย่าง โคก็หายไปหลายวัน เมื่อหว่านงาในไร่ ฝนก็ตกหนักมาในวันนั้น ทำให้เมล็ดงา จมลงไปในดินหมด เวลาออกไปทำงานในป่า ก็มีมดแมลง เข้ามาอยู่ในที่นอน พอกลับมาบ้านตั้งใจจะพักผ่อนให้สบาย แต่ถูกพวกมดแมลงรุมกัดตามเนื้อตามตัว พักผ่อนได้ไม่เต็มที่ พอตกกลางคืน พวกหนูก็พากันวิ่งเล่น กันบนเพดานบ้าน ไม่ได้หลับทั้งคืน พอจะหลับได้ก็จวนใกล้สว่างแล้ว พอตื่นมายามเช้า เจ้าหนี้มาตามทวงหนี้คืน ทำให้มีความทุกข์ใจมาก นอกจากนี้ ลูกสาวหลายคนก็เป็นม่าย หาเลี้ยงตัวเองก็ลำบาก ทำให้รู้สึกเป็นทุกข์ใจเพราะสงสารลูกๆ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เรื่องที่พราหมณ์เล่ามานั้น ไม่มีในตถาคตเลย เพราะตถาคตเป็นผู้มีไม่มีความกังวล มีความสุขเป็นปกติ เนื่องจากชีวิตนักบวชเป็นชีวิตที่อิสระปลอดจากความกังวลทั้งหมด ใจจึงเป็นอิสระมีสุขล้วน พราหมณ์ได้ฟังเช่นนั้น บังเกิดความเลื่อมใส ปรารถนาอยากเป็นเช่นนั้นบ้าง จึงขอบรรพชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นอุปนิสัยแห่งการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน จึงอนุญาตให้บวช แล้วพากลับไปวัดพระเชตวัน ในวันรุ่งขึ้น พราหมณ์ซึ่งเป็นพระใหม่ ได้เป็นปัจฉาสมณะ ตามเสด็จพระผู้มีพระเจ้า เข้าไปบิณฑบาตในพระราชวังเช้าวันนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จลงจากปราสาท เพื่อถวายภัตตาหาร พระบรมศาสดาทรงปรารภให้พระราชาฟังว่า อยากให้มหาบพิตรช่วยปลดกังวลอย่างหนึ่งให้ด้วย พระราชากราบทูลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสละสิริราชสมบัติ พระเจ้าจักรพรรดิทรงผนวดบรรลุความเป็นผู้เลิศในจักรวาลแล้ว พระองค์ยังจะปริโภเครื่องกังวลอะไรอีกหรือพระเจ้าข้า เมื่อพระราชาทราบว่าอันที่จริง พระบรมศาสดามีความประสงค์จะเปลื้องความกังวลให้พระบวชใหม่รูปนี้ จึงถามพระใหม่ว่ามีความกังวลเรื่องอะไร เมื่อรับทราบแล้ว ก็ตรัสเรียกราชบุรุษมารับสั่งว่าให้ไปจ่ายเงินเจ้าหนี้ของท่านจนหมด ต่อมาเมื่อทราบว่าพระใหม่มีกังวลเรื่องลูกสาวที่ยังไม่มีใครรับเลี้ยงดูพระราชาก็ส่งคนไปส่งคนไปรับธิดาของท่านมาเป็นลูกสาวของพระองค์หมดทุกคน ให้มีความอยู่อย่างสะดวกสบาย พระราชาทรงถามอีกว่า ยังมีปริโภอื่นอีกไหม พระใหม่ถวายพระพรว่าไม่มีมหาบพิตร พระราชาได้ถวายเครื่องอัฐบริขารให้แก่ท่านได้ใช้สอยและคอยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ท่านจะได้ไม่มีความกังวลในการแสวงหาปัจจัยสี่ จะได้ปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ เมื่อพระใหม่รูปนี้ปลอดกังวลทุกอย่างแล้ว ใจก็ปลอดโปร่งเบาสบาย ตั้งใจทำสมาธิเจริญภาวนา ก่อนออกพรรษา ท่านก็สามารถทำใจให้หยุดนิ่ง แล้วได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เครื่องพันธนาการร้อยรัดทุกอย่างได้ เราจะเห็นได้ว่าการปฏิบัติธรรม ถ้าจะทำให้ได้ผลดีนั้น ต้องไม่มีเครื่องกังวลใจใดๆ แม้เราจะมีภารกิจอันใดก็ตาม แต่เมื่อถึงเวลานั่งธรรมะ เวลาทำใจหยุดนิ่งแล้ว ต้องรู้จักปลดปล่อยวางเอาไว้ชั่วขณะ ให้รู้จักตัดใจ เหมือนตายจากไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่น เอาจริงเอาจังกับเรื่องนอกตัวที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ช้าก็ต้องจากเราไป ถ้าเราไม่จากสิ่งนั้นไป สิ่งเหล่านั้นก็จะจากเราไป แต่พระรัตนตรัยภายในตัวนี้ เท่านั้นที่จะอยู่กับเราตลอดชีวิต เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่สำคัญที่สุดในตัวเรา ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ